บทที่สี่เล่นหุ้นแนวไหนเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนโอ
โอ้โห คุณแพทเป็นมนุษย์เงินเดือนไหมปัจจุบัน
้
เป็นสิมนุษย์เงินเดือนเดี๋ยวต้องถามก่อนมนุษย์เงินเดือนเนี่ยคืออะไร
อ๋อ
อ่า
อืม ก็พวกเรานี่แหละคน
อ่า
เราเราท่านท่านนี่แหละมาตื่นแต่เช้าไปทำงานใช่ไหมตกเย็น
ทำงาน อืม ตอกบัตรแปดโมง
เออกลับบ้านเย็นนอนอ่า
อืมชีวิตมนุษย์เงินเดือนก็ทำงานตามวันจันทร์จะเป็นสิ่งที่น่าเบื่อมาก
เพราะ โอ้โหถ้า
เออ
อืม
พอถึงวันอาทิตย์นะ
และ
โอ้โหจะร้องไห้พี่วันจันทร์ก็แล้วอืม
ทำไมมันรันทดอย่างนั้นมนุษย์เงินเดือน
โอ้โห
เอามนุษย์เงินเดือนปัจจุบันก่อนนะ
นั่นเลย แน่นอนเวลาน้อย
เออเวลาน้อยปัจจุบันนะมนุษย์เงินเดือนนะจบมาปริญญาตรีเงินเดือนเท่าไหร่คุณแพท
หมื่นห้า
หมื่นห้า
อืม
จบปริญญาโทแล้วคุณปิ๊ก
หมื่นสองเอ้ยหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดจบปริญญาเอกอะ
โอ้เรียน เฮ้ยเรียนสองปีได้อีกสองพันเลยเหรอคุณปิ๊ก
โอ้โห
โอ้โหคุ้มตายอ่ะ
แล้วจบปริญญาเอกอะ
เฮ้ยปริญญาเอกเดี๋ยวนี้ก็ไม่รับ เรียนสูงไป
เรียนสูงไป
เออ
over qualify นะ
อ่านะครับโอ้ชีวิตน่าสงสารเนาะหมื่น
เออ
อืม
ห้าทำไงดีนี่จะลงทุน
เอาดูก่อนมนุษย์เงินเดือนเนี่ยถ้าถ้าถามว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ใช่
เขาอยากลงทุน
อืม
อืม
แต่เขามีข้อจำกัดอะไรบ้าง
ข้อจำกัดของเขาอย่างแรกเลย
อ่า ข้อที่หนึ่ง
เวลาน้อย
เออเพราะเพราะเขาขายเวลาแลกเงิน
อืม
อ่าพวกนี้ก็คือ
ดังนั้นเวลาเขาไม่มี
เวลาไม่มีอืมกลับมาบ้านก็โอ้ไม่ไหวนอน
อ่า
เหนื่อยเหนื่อย
คือบริษัทใช้จนจนหมดแรงแล้ว
อืม
เออ
อ่าดังนั้นไม่มีเวลาอ่ะแล้วข้อที่สอง
ข้อที่สองเงินลงทุนอาจจะไม่เยอะมาก
อ่า
อ๋อก็เพิ่งเริ่มทำงานน่ะ
ใช
ใช่
่
ก็ทำงานหมื่นห้าจะเก็บเท่าไหร่ดีเพื่อลงทุน
ก็เก็บสักหมื่นสอง
อืม พอใช้แล้วสามพันต่อเดือนแม่
<laughs> พอใช้ด้วย
อ่ะเงินน้อย
เงินน้อยเงินยังน้อยอยู่
อ่ะข้อที่สาม
สุดท้ายจะข้อสามก็คือความรู้เนี่ยจำกัด
อืมเพราะ
อืม
เพราะว่าอ่าเขาจะเป็นไปทำความรู้เขาก็จะไปอยู่ในด้านงานเขาเป็นส่วนใหญ่
อะไร
อ่าใครทำบัญชีก็จะทำแต่บัญชี
เออ
เออ
อ่าใครทำโปรแกรมเมอร์ก็จะเขียนแต่โปรแกรมอย่างเดียว
เออ โอ้โหผมฟังสามข้อแล้วท้อเลย
อืม นั่นน่ะสิ
ถูกไหมหนึ่งหนึ่งเงินก็น้อย
หนึ่งเงินก็
สอง
เออ
น้อย
เวลาก็จำกัดสามความรู้ก็ไม่พอ
อืม โอ้โห
เออแล้วอย่างนี้จะรวยได้เหรอ
ถูกไหม
อืม
เออ
อ่าเรามีวิธี
อ่
อ่
อ่านี่คือ
า
า
สิ่งที่เรานำเสนอนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยผมว่าสิ่งที่เหมาะกับคุณมากที่สุดเนี่ยคือการ
อืม
ครับ
ออมในหุ้น
อื
อื
อืม
ม
ม
ออมในหุ้น
ออมได้เหรอในหุ้นเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ออมในหุ้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นโจทย์ที่หลีกเลี่ยงหุ้นปั่น
อืม
อืม
เพราะคนในตลาดเนี่ยปัญหาของคนที่เข้ามาเล่นในตลาดหุ้นเนี่ยทุกคนอยากรวยในเวลาระยะเวลาสั้นๆคุณ
อืม
อยากรวยเร็ว
นึกภาพไหม
อยากเก็งกำไรนั่นเอง
เอออยากอยากรวยเร็ว
อืม
อืม
คือปัญหาของอยากรวยเร็วเนี่ยสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้สังเกตไหมสุดท้ายไปติดหุ้นปั่น
อืม
คือเพราะอะไรเพราะไปซื้อหุ้นที่มันกำลังขึ้นแรงๆหุ้นที่มันมีข่าวหวือหวา
อืม
พอไปซื้อปั๊บก็ติดสุดท้ายอยากรวยกับจน
โอ
อ้่าแต่พอผมเนี่ยผมทดลองกับกับนักลงทุนเนี่ยผมบอกผมลองให้โจทย์ใหม่บอกว่าเอ้ยเอาอย่างนี้ไหม
อืม
ถ้าคุณเปลี่ยนโจทย์ใหม่ไม่รวยเร็วได้ไหมแต่อย่างนี้ คุณซื้อหุ้นแล้วคุณห้ามขายชั่วชีวิต
โอ้โห
โอ้โห อย่างนี้ก็คันไม้คันมือกันแย่เลยสิซื้อหุ้นไป
อย่างนี้มันก็ไม่เท่ดิมันก็ไม่เท่ดิแคปลง
อ่า
Facebook แข่งกับชาวบ้านเขาไม่ได้นะ
โอ้ยไม่ต้องไปแคปไม่ต้องไปแคปไม่
อืม
อ่า
แนวนี้คืออะไรแนวนี้คือพอพอให้โจทย์ไปอย่างนี้สังเกตไหมบอกเขาเขาไม่ซื้อแล้วหุ้นปั่นถูกไหมเพราะหุ้นปั่นไม่มีปันผล
อืม
อ่า
อืม
ธุรกิจบางทีไม่มีด้วยซ้ำ
อืม
มีแต่ข่าวดี
มีแต่อากาศกับลมธาตุ <laughs> โอ
โอ้ ยถูกไหมพอพอได้คำถามนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะ
อ๋อ้
เออจริงเว้ย
ถูกไหมมันมันมันเอาหุ้นปั่นหนีไปหมดเลย
อืม ทิ้งไปเลยตัดทิ้งไปก่อนละ
อ่า
อ๋อ
อืม
มันก็จะมีแต่หุ้นที่ดีๆไว้เลือก
อืม
นะครับอันนี้ดังนั้นพอพอ concept อย่างเงี้ยเราต้องอย่างที่ผมถามไงว่าคุณอยากที่จะเล่นเล่นแล้วรวยเล่นแล้วมัน
อืม
อืม
เพราะเล่นแล้วมันมันจน ถูกไหมมันมัน
<laughs> เออ
คุณคุณได้ความมันไปแต่คุณ
จ่ายค่ามัน
จ่ายค่ามัน
<laughs> จ่าย
จ่ายค่ามัน
ไป
ค่ามัน
แต่แต่ถ้าเล่นแล้วเล่นแล้วรวยนี่
เหมือนทำอะไรสักอย่างเลย
ไม่ไหวนะ เฮ้ยแต่เล่นแล้วรวยคืออะไรอย่างเนี้ยมันมันไม่มันออมในหุ้นคุณคุณฟังดูดิซื้อแล้วไม่ขายได้
เออ โอ้โหดูน่าเบื่อ
อืม
อืมเมื่อไหร่จะรวยวะเออ
อ่าแต่ แต่แต่คุณดูดิบริษัทอย่างใหญ่ๆอ่ะ เอส ซี ซี อย่างเงี้ยเข้าตลาดมาสามสิบปี
อ๋อ ปูนซีเมนต์ไทย
เออปูน
อืม
อืม
ซีเมนต์ไทยถูกไหมเข้า
ร้อยปีแล้วนะ
ไม่ตั้งแต่เข้า
เข้า
ตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ย
ตลาดมาเนี่ย
ก็พร้อมกับตลาดเนี่ยสี่สิบปี
อ๋อสี่สิบปี
สี่สิบปีโตห้าร้อยห้าสิบเท่า
โอ้โห
โอ้โห
ปันผลโตร้อยเท่า
อืม
อืม
อ่ะคุณดูโรงพยาบาลเกือบทุกตัวโตกี่เท่าคุณปิ๊ก
โอ้โหเป็นยี่สิบสามสิบเท่านะอืม
อืม
อย่างโรงพยาบาลกรุงเทพโตเป็นร้อยเท่า
ได้
อืม
เออโรงพยาบาลรามคำแหงนี่ก็โตเป็นร้อยเท่า
อืม
อืม
ถูกไหมคือคุณผมก็เลยบอกว่าวันนี้หุ้นดีๆเนี่ยมันมันยิ่งคุณถือยาวเนี่ยคุณยิ่งรวยเพราะอะไรบริษัทแบบเขาลงทุนตลอดอ่ะ
ครับ มีการเติบโต
อืม
อ่าหรืออย่างปตทนี่เองคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ถูกไหมอย่างปตทเนี่ยเข้าตลาดมาสิบกว่าปีเนี่ยโตเป็นสิบเท่าแล้ว
อืม อืม
อืม
ถูกไหม
ใช่
นะครับคือพูดง่ายๆว่าบริษัทดีๆในในตลาดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นบริษัทที่สามารถออมในหุ้นได้
อ่า
นะครับ
ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะจริงๆเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยชอบเปิดบัญชีตอนตลาดพันหกนี่แหละโอ้โหแพงๆเนี่ยคนเปิดบัญชีเยอะมากแต่คนญี่ปุ่นนะเมื่อปี
อืม
สองพันแปด ที่เกิดวิกฤตซับไพรม์นะคนญี่ปุ่นนี่เปิดบัญชี สี่ถึงห้า เท่านะและเลือกลงทุนในบริษัทดีๆอย่างที่คุณแพทย์บอก
อืม คือพูดง่ายเล่นหุ้นตอนข่าวร้าย
ตอนข่าวร้าย
โอ้เขาก็ซื้อหุ้นได้ถูกกันสิ
อ่าและเหมาะกับการเป็นมนุษย์เงินเดือนด้วยเพราะเขาเลือกบริษัทดีๆปันผลสูงๆเพื่อผลิตเงินให้เขา
โอ้ อ่
โอ้นี่เขาเรียกว่าเป็
อ่า
า
นยอดนักออมอีกประเทศหนึ่งเลยนะอ่า
อ่านะครับนี่น่าจะเห็นภาพนะว่าลงทุนแบบไหนจะเหมาะกับมนุษย์เงินเดือน
ก็สำหรับมนุษย์เงินเดือนแล้วเนี่ยคือถ้าเราพึ่งพิงแต่หลังเงินเดือนอย่างเดียวนะไม่พอต้องหารายได้ประเภทอื่นก็ตลาดทุนนี่แหละ
อ่า
อ่
เออ
นะครับน่าจะครบถ้วนนะบทที่
าจัดไป
จัดไป
สี่ นะครับถัดไปเป็นบทที่ห้าคุณปิ๊ก